สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่ Nong Wray ก็จะพาทุกคนมา คั่วแมงจีนูนนะคะนี่นะคะ เมื่อคืนนะคะก็ ไปได้แมงจีนูนมานะคะ ก็ค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาคั่วแมงกันนะคะ วันนี้นะคะ ตอนนี้แม่ Nong Wray ก็ต้มน้ำนะคะ เพื่อที่จะนำแมงจีนูนนะคะ ลงไปลวกก่อนนะคะ เราจะลวกให้สุกสักประมาณสัก 70-80% นะคะ เพื่อที่เวลาเราคั่วนะคะ เขาจะได้สุกได้ทั่วถึงนะคะ ก็ตอนนี้น้ำเดือดมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามานำลงไปลวกกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวแม่ Nong Wray ให้ดูก่อนนะคะนี่นะคะ ผลงานจากเมื่อคืนนะคะ เรานะคะก็แช่น้ำไว้นะคะ มาทั้งคืนนะคะ ตอนเช้าเราก็เปลี่ยนน้ำหลายๆน้ำนะคะ ปล่อยไว้อีกสักพักนะคะ แล้วเราก็นำมาคั่วกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราล้างไม่หลายๆน้ำนะคะ ก็อาจจะยังมีกลิ่นของเขาติดอยู่นะคะ นี่นะคะ ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมนำลงไปต้มกันได้เลยค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่แมงจีนูนนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดที่เราจะคั่วนะคะ เราก็มา ขยับขยับเขาแบบนี้นะคะ เพื่อให้เขาได้ โดนน้ำร้อนนะคะ ได้ทั้งหมดนะคะนี่นะคะ เราก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักนะคะ แล้วเราก็จะมานำน้ำร้อนออกนะคะ แล้วเราก็จะคั่วนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ น้ำนะคะ เดือดอีกรอบนะคะ หลังจากที่เราใส่แมงจีนูนลงมาในน้ำร้อนนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เดือดมาสักพักแล้วนะคะ ก็น่าจะ เริ่มสุกสักประมาณ 80% นะคะ เราก็จะมา ช้อนออกนะคะ ทุกคนคะ นี่นะคะ เราจะช้อนออกแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อช้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำน้ำร้อนนะคะ ไปเททิ้งได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ หลังจากเทน้ำร้อนออกเรียบร้อยนะคะ ตั้งกระทะไว้นะคะ เติมน้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ ก็ตามความชอบนะคะ บางท่านอาจจะใส่เยอะก็ได้นะคะ แต่ก็ถ้าใส่เยอะก็จะกลายเป็นทอดแมงจีนูนนะคะ ก็จะไม่เป็น คั่วนะคะนี่นะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ ตะไคร้ซอยนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ใส่ลงไปค่ะ ตะไคร้เราจะซอยเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้นะคะ ตามความชอบนะคะ เพราะเรานะคะก็ใส่ไป ให้เขาช่วยให้มีกลิ่นหอมเท่านั้นเองนะคะเนี่ยนะคะ ผัดไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็คั่วมาสักพักนะคะ ก็มีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ พอมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็จะนำแมงจีนูนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ก็คั่วไปแบบนี้นะคะ จนน้ำแห้งนะคะ พอเกือบแห้งนะคะ พอน้ำใกล้แห้งนะคะ เราก็จะ มาเติมเกลือนะคะ แล้วก็รสดีค่ะ เนี่ยนะคะ คั่วมาสักพักนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยรสดีนะคะ 1ช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ เราก็ใส่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าจืดจางยังไงนะคะ เราก็เพิ่มเติมได้นะคะ จากนั้นก็คั่วเหมือนเดิมนะคะเนี่ยนะคะ นี่นะคะ ก็คั่วมาเรื่อยๆนะคะ จนน้ำนะคะ น้ำมันแห้งสนิทนะคะนี่นะคะ อีกสักพักก็เป็นอันเสร็จค่ะ นี่นะคะคั่วมาสักพักนะคะ ก็เป็นอันสุกแล้วนะคะ พี่ๆคะนี่นะคะ ก็เป็นอันสุกเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวตักเสิร์ฟใส่จานเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตักใส่จานแล้วนะคะ ก็หอมตะไคร้มากๆเลยค่ะ เมนูนี้นะคะก็สามารถ นั่งทานเล่นได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะดูทีวีนะคะ เล่นโทรศัพท์นะคะ ก็นั่งทานแมงจีนูนไปพร้อมๆได้เลยนะคะ แม่ Nong Wray ก็อยากแนะนำนิดนึงนะคะ หากทานแมงจีนูนนะคะ อยากแนะนำให้แกะปีกของเขาออกนะคะ เพราะว่าปีกของเขานะคะ ก็ค่อนข้างแข็งนะคะ ก็อาจจะทำให้ติดคอได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แม่ Nong Wray ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ